สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำที่ดินนะครับแปลงเล็กๆอีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับติดคลองชลประทานนะครับแล้วก็ติดถนนเลียบคลองชลประทานนะครับ เนื้อที่รวม2โฉนดนะครับขายรวมนะครับ2งาน79ตารางวานะครับที่ดินอยู่ที่บ้านห้อง5นะครับขึ้นกับ ตำบลกล้วยแพะอำเภอเมืองจังหวัดลำปางนะครับห่างจากตัวจังหวัดลำปางนะครับประมาณ25นาทีนะครับ แปลงนี้ขายถูกนะครับแค่ 120,000 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจนะครับโทร และเบอร์ไลน์นะครับ 0891250774 หรือว่าจะขอข้อมูลเพิ่มทางหน้าเพจได้นะครับ มาซื้อไปเก็บกันนะครับ ขอบคุณครับ